กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมในรายการของคุณต้อง Channel นะครับ วันนี้เราจะ <coughs> ผมมาอัพคลิปในวันในวันที่ผ่านๆที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นวันวันที่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งนะครับผมก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นค่อนข้างที่จะหลายวันนะครับ ก็เลยมาลงคลิปซะหน่อยนะครับ ก็บริเวณห้องของผมก็อันนี้แล้วนะครับผม ก็สำหรับเกม Home Sweet Home นะครับผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยโควิดนะครับผม คือตอนที่ผมอัพคลิปเอ่อ Home Sweet Home ภาคแรกเนี่ย ก็มันเป็นเอ่ออะไรที่มันเป็นอะไรที่ผมเอ่ออยากจะเล่นให้ทุกคนดูมากนะผม แต่เนื่องจากว่าโควิดนะมันแรง แล้วก็เพื่อนของแม่ของเพื่อนผมอ่ะ ก็อยู่อยู่ในเขตเจริญศิลป์พอดี ตอนนี้ผมก็ไม่เลยไม่สามารถที่จะทำคลิปได้นะครับ ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ก็ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าหนึ่งก็หลายอย่างอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ขอเอ่ยแล้วกันนะครับผมคือตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกผมกำลังจัดผมอยู่นะครับ อ่า <coughs> อาจจะเสียงต่ำไปนิดนึงนะครับ ผมก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานเนี่ยก็สวัสดีทุกท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะฮะ ก็จะขยันลงคลิปแล้วก็เอาคลิปไปลงที่เพจมากขึ้นนะครับ แต่ผมก็ไม่รับรองนะครับว่าจะลงคลิปบ่อยไหม เพราะว่าหนึ่งเลยก็ต้องหาเกมเล่นก่อนนะครับ ก็ต้องหาเกมเล่นก่อน เพราะว่ามัน อืม ตุ่ม ตุ่มขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจัดผมอยู่นะครับ ก็จะนอนในสภาพผมผมแบบนั้นแหละ โอเคครับ เฮ้ย รู้ผมติดหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ก็ได้จะไม่ติดหรอกมั้ง โอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวผมเอา เอ๊ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวนะครับมีหมอนข้างแล้วก็ต่างๆ ช่วงนี้ผมกำลังเอ่อหาคลิปลงอยู่นะครับ แต่ เนื่องจากว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เนี่ยเครื่องนี้ที่ใช้ มันเฟล แล้วก็โทรศัพท์เครื่องนึงก็ เอ่อ error นะผมก็ไม่สามารถทำคลิปได้นะครับ ก็ขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอ ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้กันนะครับ รู้สึกว่าจะมีคนบางคนตื่นนะครับผม ซึ่งผมซึ่งผมมาอัพคลิปประมาณ ตีหนึ่งก็จะตีสองละเดี๋ยวผมก็ต้องรีบไปนอนแล้วนะครับผม รู้สึกปวดหัวยังไงไม่รู้นะครับ ก็ ฝากกดติดตามฝากฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมก็ ไม่ได้ทำคลิปนี่ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วมั้งครับผม ก็ ฝากกันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็รีบกดติดตามนะผม ผมจะขยันทำคลิปมากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขยับออกไปทางออกไปไหนนะครับ ก็อยู่แถวๆนี้แหละ อาจจะมี เอ็ม วี เพลงปล่อยมันเร็วนี้นะครับผม ตอนแรกผมว่าจะปล่อยเป็น เอ็ม วี เพลงหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมก็มีบีทนะครับ แต่ว่า แต่ว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ให้ทุกคนฟังบีทแล้วกันนะผม ฟังบีท ฟังบีทนะท่านผู้ชม นี่นะครับ บีทจะเป็นประมาณนี้ โอเค บีทจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ กำลังดำเนิน การอยู่นะครับ ก็ ก็ ช่วงนี้สถานการณ์มันย่ำแย่นะครับ ผมก็ไม่ได้นอนประมาณสัก สี่ห้าวันแล้วนะครับ ในการคิด คิดคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ก็ขออภัยท่านด้วยนะครับ คือถ้าโควิดมันไม่เป็นนะครับ ผมก็ผมก็ไปทำคลิปอย่างอื่นได้นะฮะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม สองร้อยสี่สิบสี่ สิบสี่ ท่านที่ดูคลิปของเรานะครับ ขอขอ ขอขอบคุณมากๆครับผม รับโปรโมทช่องนะครับผม เดี๋ยว ได้โทรศัพท์เครื่องดีๆหน่อย เดี๋ยวผมจะโปรโมทให้นะครับ สามารถทิ้งช่องไว้ตัวเองในคลิปนี้ด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ เป็นเวลาตีสองแล้วนะครับ ก็คงต้องขอตัวลาท่านไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตังค์เพราะว่ามันประมาณห้านาทีนะผม แต่ถ้าไม่ให้มันมากกว่านั้นก็ ไม่ได้นะผม เพราะว่าผมต้องรีบนอน โอเค สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมนายนักข่าวตองต้อง ขอตัวลาท่านขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย พัดลมสุดไฮเทค